สวัสดีค่ะ Wander Warehouse กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับคลิปสอนปักผ้านะคะ ในวันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาปักถุงผ้านะคะ เป็นลาย Happy Birthday อันนี้เลยค่ะ ซึ่งในลายนะคะก็คือจะมีตัวอักษรคำว่า Happy Birthday ตรงกลาง แล้วก็จะมีลายดอกไม้ล้อมรอบนะคะ ก็คือสอนเทคนิคจุกๆเลยนะคะ คลิปนี้ โดยลายนะคะเราลอกมาจาก Pattern Card เอ่อลาย Happy Birthday จาก Wander Warehouse ค่ะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่ต้องมีก็มีอย่างเช่น เข็มปักนะคะ เราใช้เข็มทั้งสองขนาดเลย ที่สนเข็ม สะดึง ปากกาเขียนผ้า ตัวไหมปักนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ใครไม่มีนะคะ Wander Warehouse มีขายเป็นเซตอุปกรณ์ครบเลยนะคะ สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี at Wander Warehouse หรือว่าดูลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือลายที่เราจะปักในวันนี้นะคะ ลาย Happy Birthday เรานะคะเอาใบลายนะคะมาตัดหรือว่าพับให้เป็นขนาดเล็กหน่อยเพื่อจะได้ใส่ไปในถุงผ้าได้นะคะ เราเอาลายนะคะสอดเข้าไปในถุงผ้า ซึ่งถุงผ้ารุ่นนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นลายทะลุขึ้นมาแบบนี้ได้เลย เรานะคะก็คือวางลายในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ อาจจะเอาไม้บรรทัดวัดนิดนึงให้ลายนะคะ อยู่กลางถุงผ้า พอได้ตำแหน่งที่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็คือจะมาร่างลายด้วยปากกาหมึกล่องหนค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือตัวหมึกนะคะ มันจะระเหยหายไปเองภายใน สองถึงสาม วันค่ะ ส่วนใครที่ใช้ถุงผ้ารุ่นอื่นนะคะ อย่างเช่นเป็นผ้าแคนวาส ซึ่งมันมีความหนาเนี่ยนะคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นลายทะลุผ่านผ้าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้เป็นตัวช่วยเลยก็คือกระดาษคาร์บอนลอกลายนะคะ ใครอยากรู้วิธีลอกลายด้วยกระดาษคาร์บอนย้อนไปดูคลิปเก่าของ Wander Warehouse ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการใส่สะดึง สะดึงที่เราใช้ในวันนี้เป็นสะดึง ห้า นิ้วนะคะ โดยเราเอาไส้สะดึงนะคะ วงข้างในนะคะ สอดเข้าไปในถุงผ้าแบบนี้นะคะ กะตำแหน่งให้เอ่ออยู่ตรงกลางนะคะ มันจะได้ปักง่ายๆ แล้วก็เอาสะดึงตัวนอกนะคะ ครอบไปด้านบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มือนะคะจับนะคะ ถ้าผ้ามันย่นก็ดึงไม่ให้มันย่นนะคะ แล้วก็ถ้ามันได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะคะ ก็คือไขสะดึงให้แน่นได้เลยค่ะ แต่เวลาที่เราปักนะคะ เราจะทำการแหวกปากถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นถึงด้านหลังผ้านะคะ เพื่อให้เวลาเราปักนะคะ ไม่เย็บติดถุงผ้าเข้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็คือเอาไหมปักมาเลยค่ะ เราเริ่มจากไหมปักสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นตัวอักษรตรงกลาง เราดึงไหมออกมานะคะ ความยาวสักประมาณหนึ่งศอกก็พอนะคะ แล้วเนื่องจากลายปักของเราละเอียดนะคะ เราเลยจะทำการแบ่งไหมค่ะ โดยเอามือขวานะคะ จับตัวไหมเส้นหลักเอาไว้ เอามือซ้ายขยี้ให้มันออกมาจะมีหกเส้นย่อยนะคะ ในหนึ่งเส้นหลัก แล้วก็ดึงออกมาทีละเส้นย่อยนะคะ ก็คือใช้มือซ้ายดึงมือขวาประคองนะคะ ดึงทีละเส้นนะคะ อย่าดึงหลายเส้นพร้อมกันไม่งั้นมันจะพันกันค่ะ โดยงานที่เราจะปักเกือบทั้งงานนี้เลยนะคะ เราจะใช้ไหมเส้นย่อยสองเส้นนะคะ ประกบคู่กันแบบนี้ค่ะปัก แล้วคือเอาไหมนะคะ มาประกบคู่กันเลย และเสร็จแล้วปุ๊บเราจะสนเข็มโดยใช้ที่สนเข็มนะคะ เอาลวดนะคะ สอดผ่านรูเข็มแบบนี้นะคะ อันนี้เล็งช้านิดนึงนะคะ พอสอดเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้เราเห็นมันแคบนิดนึง เราขอขยายรูนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไหมนะคะ สอดผ่านรูของที่สนเข็ม แล้วพอเราดึงที่สนเข็มนะคะ มันจะพาให้ไหมทะลุผ่านรูเข็มมาค่ะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ตรงปลายของปมนะคะ แล้วคือจะทำเป็นปมนะคะ ด้วยวิธีที่ถนัดนะคะ ยังไงก็ได้ เราใช้วิธีพันกับนิ้วค่ะ ก็ได้เป็นปมแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปักส่วนแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า Happy Birthday ค่ะ ตรงกลางเลย ซึ่งเทคนิคที่จะใช้นะคะ สามารถใช้เทคนิคลายเส้นได้หมดเลย อย่างเช่น ด้นถอยหลัง Stem Stitch Chain Stitch นะคะ แต่ว่าเราแนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะคะ ควรเป็นด้นถอยหลังหรือว่า Stem Stitch ดีกว่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เทคนิคที่เราจะปักคือการปัก Stem Stitch นะคะ มีขั้นตอนยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีการปัก Stem Stitch นะคะ เราเริ่มเหมือนด้นถอยหลังเลยนะคะ ก็คือปักนะคะ ล้ำไปข้างหน้าหนึ่งช่อง stitch แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราล้ำไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ พอปักขึ้นมาแล้วค่อยย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นค่ะ อันนี้ก็คือจะได้เป็นเส้น stitch ที่หนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ เราปักล้ำไปข้างหน้าเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้พยายามเล็งให้ตรงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดนะคะ พยายามปักให้ตรงกลางเส้นร่างของเราค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บปักย้อนกลับมาที่จุดกึ่งกลางของ stitch ที่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาเรียกจุดกึ่งกลางนะคะ ก็คือต้องเป็นตรงกลางจริงๆเลยนะคะ คืออาจจะต้องสอดเข็มนะคะ เข้าไปตรงกลางด้านใต้ของเส้น stitch ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกทีค่ะ สอดเข็มไปที่จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ดึงลงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คือถ้าทำไปเรื่อยๆนะคะ เส้น stem stitch นะคะ มันจะลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นเกลียวนะคะ เอ่อ ไปเรื่อยๆทั้งเส้นค่ะ มันจะเป็นเส้นที่ดูต่อเนื่องมากกว่าเส้นด้นถอยหลังค่ะ ในการปัก เอ่อ stem stitch เป็นตัวอักษรที่มีเส้นโค้งเยอะๆแบบนี้นะคะ เรามีเทคนิคลับสำคัญอันนึงนะคะ ที่จะมาสอนทุกคนค่ะ นั่นก็คือในการปักเส้นโค้งนะคะ เราต้องสังเกตก่อนว่าเส้นโค้งของเรานะคะ เป็นโค้งซ้ายหรือโค้งขวา อย่างเช่นค่ะ ตัว T อันนี้นะคะ มันเป็นโค้งซ้าย พอมันเป็นโค้งซ้ายปุ๊บนะคะ เวลาเราปักหนึ่งก็คือเราปักล้ำไปข้างหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่เวลาเราปักย้อนกลับเข้ามานะคะ ให้ย้อนมาจากทางด้านซ้ายของเส้น stitch ที่แล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือย้อนนะคะ สังเกตว่าเราจะปักมาจากด้านซ้ายของเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ ปักล้ำไปข้างหน้า อันนี้แบบธรรมดานะคะ ตอนย้อนกลับมาย้อนมาจากฝั่งซ้ายของเส้นนะคะ หรือฝั่งด้านในโค้งนะคะ แบบนี้ วิธีนี้นะคะ มันจะทำให้เส้นของเรานะคะ มันเรียงตัวอยู่บนโค้งได้สวยงามกว่าถ้ามันเป็นเส้นวงซ้ายแล้วเราปักจากด้านขวานะคะ ถ้าใครงงก็ต้องลองไปทำนะคะ จะเห็นว่าถ้าปักจากด้านซ้ายมันจะเนียนกว่าปักจากด้านขวา ถ้าลองทำแล้วจะเข้าใจค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเลยนะคะ ชัดๆนะคะ ปักล้ำไปข้างหน้านะคะ ล้ำออกมาอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บปักย้อนโดยย้อนจากด้านซ้ายของเส้นสติชเดิมหรือด้านข้างในวงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครปักแล้วเกิดเป็นเส้นวนขวาทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือปักล้ำไปข้างหน้าแล้วก็คือเวลาเราย้อนกลับมาย้อนไปที่ด้านขวาเหมือนทางทิศเดียวกับโค้งของเรานะคะ วิธีนี้มันจะเป็นการบังคับให้เส้นที่เราปักนะคะ มันยังอยู่บนเส้นร่างของเราอย่างถูกต้องค่ะ และจะทำให้งานปักมันเนียบขึ้นด้วยค่ะ อันนี้พอเราปักจนครบแล้วนะคะ ก็คือจะได้เป็นอย่างนี้เลยค่ะคำว่า Happy Birthday เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นการปักดอกทานตะวันค่ะ โดยเราเปลี่ยนนะคะมาใช้ไหมทั้งเส้นแล้วก็เข็มปักมือเล่มใหญ่นะคะ เพื่อทำกลีบดอกค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราขอผ่านไปเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเคยมีคลิปนะคะ ชื่อว่าคลิปสอนปักดอกไม้เน้นๆ อี พี ที่หนึ่ง ปักดอกทานตะวันนะคะ อยู่ใน Channel YouTube ของ Wander Warehouse ใครอยากดูสอนปักดอกทานตะวันแบบละเอียดเน้นๆนะคะ ไปดูในคลิปนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะพูดคร่าวๆก็คือในการปักดอกทานตะวันนะคะ เราใช้เทคนิคที่เรียกว่า Split Chain Stitch นะคะ หรือการปักโซ่แยกนะคะ โดยวิธีการก็คือเราจะปักนะคะ เป็นห่วงแบบที่เห็นอยู่ในคลิปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ เรานะคะก็คือเอานิ้วโป้งกดห่วงไว้ แล้วก็ปักนะคะ ตัวล็อกโดยการปักสอดเข้าไปในห่วงเมื่อกี้ แล้วก็อ้อมไปข้างนอกห่วงนะคะ เพื่อเป็นการล็อกให้ปลายห่วงนะคะ อยู่ในตำแหน่งปลายกลีบที่เราต้องการค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ ก็คือปักขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ เอานิ้วโป้งกดตัวห่วงไว้นะคะ แล้วก็ปักลง ปักลงเสร็จแล้วปุ๊บ ก็คือเนื่องจากนิ้วโป้งกดไว้แล้วก็คือจะมีห่วงแบบนี้ แล้วเรานะคะก็คือปักขึ้นมานะคะ ที่ปลายกลีบนะคะ สอดเข้ามาในห่วง แล้วก็ทำตัวล็อกนะคะ โดยปักอ้อมไปข้างนอกห่วงที่เราทำไว้เพื่อเป็นการล็อกตำแหน่ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การทำกลีบนะคะ ก็คือทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งวงค่ะ อันนี้ก็คือเราทำถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนเทคนิควิธีการเก็บทำปมที่ข้างหลังผ้าแบบพิเศษนะคะ ก็คือเอ่อแทนที่เราจะทำปมด้วยเข็มแบบที่เราสอนปกติในคลิปอื่นๆนะคะ ครั้งนี้นะคะ เนื่องจากเข็มมันใหญ่มันทำยากนะคะ เราจะใช้เทคนิคที่ว่าเราเอาไหมนะคะ แล้วก็แยกออกมาเป็นสองปลายนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ อาจจะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็สองปลายเนี่ยนะคะ มัดเป็นปมไปเลยค่ะ ก็คืองัดแบบเป็นเงื่อนพิรอดธรรมดานะคะ แล้วก็พอมันเป็นปมแบบนี้นะคะ ก็ค่อยตัดปลายไหมค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการทำงานด้านหลังผ้าที่มันมัดปมยากค่ะ ต่อมานะคะ เราจะปักตัวเกสรกันนะคะ ด้วยเทคนิค Satin Stitch ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่สอนบ่อยมากๆเหมือนกันนะคะ ใครอยากรู้วิธีละเอียดนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของ Wander Warehouse ได้นะคะ โดยขั้นตอนหลักๆของมันนะคะ มีสองขั้นตอน หนึ่ง ก็คือการทำโครงคร่าวๆของตัวเส้น Satin Stitch นะคะ ก็คือเป็นการปักนะคะ เส้นขึ้นเส้นลง เพื่อเป็นการบอกทิศทางว่าเดี๋ยวเส้น Satin Stitch ของเรานะคะ มันจะเป็นทิศทางแบบไหน ซึ่งอันนี้เราเลือกแล้วนะคะ คือจะเป็นเส้นเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คือปักเป็นแค่โครงคร่าวๆนะคะ เพื่อบอกตัวเองว่าเดี๋ยวเส้นทั้งหมดนะคะ มันจะขนานกับเส้นโครงที่เราทำไว้ค่ะ ก็คือพอปักโครงทั้งอันเสร็จแล้วนะคะ เราค่อยนะคะ ตอนเราปักย้อนกลับนะคะ ค่อยปักเป็นเส้น satin stitch ที่เรียงตัวกันสวยๆให้ขนานกับโครงนะคะ ซึ่งเนื่องจากเรามีโครงช่วยอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้การปักของเรานะคะ มันเรียงตัวสวยขึ้นแล้วก็ไม่เบี้ยวไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนเกสรนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้ satin stitch มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือการทำ French knot นะคะ ก็ลองไปดูคลิปเก่าของ Wander ได้เหมือนกันค่ะว่าทำยังไง อันนี้ก็ปักเสร็จแล้วค่ะ ได้ดอกทานตะวันเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ น้องดอกไม้จิ๋วๆอื่นๆนะคะ ก็คือเราใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็คือ satin stitch นะคะ อย่างเช่นน้องดอกสีชมพูอันนี้นะคะ เราจะปักเป็น satin stitch นะคะ โดยทิศทางการปักนะคะ ก็คือปักเหมือนอ่ายังไงดี เป็นรัศมีที่ออกมาจากเกสรไปที่กลีบนะคะ วนรอบกลีบนะคะ จนครบเป็นรูปดอกไม้ค่ะ อันนี้นะคะ เนื่องจากเอ่อตัวกลีบมันค่อนข้างเล็กนะคะ เราเลยไม่ข้ามส่วนการทำโครงนะคะ เราก็คือค่อยๆปักเรียงไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ทำโครงก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำเป็นน้องดอกสีเหลืองอันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นลักษณะคล้ายๆจุดนะคะ ก็คือเป็นการทำปม French knot ค่ะ โดยเราจะใช้เป็นเข็มเล็กนะคะ แล้วก็ไหมสีเหลืองสองเส้นย่อยค่ะ วิธีการนะคะ ก็คือเราปักนะคะ ในตำแหน่งที่เราต้องการจะทำปม ดึงขึ้นมา แล้วก็เอาสะดึงวางลงกับโต๊ะนะคะ เอาไหมพันปลายเข็มนะคะ สามรอบนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเอาเข็มนะคะ แทงไปที่ตำแหน่งใกล้เดิม เอานิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมไว้นะคะ แล้วก็มือขวาดึงเข็มจนไหมหลุดพ้นผ้าแล้วค่อยปล่อยนิ้วโป้งค่ะ ก็คือจะได้เป็นปมที่สวยงามแบบนี้ค่ะ ทำอีกทีนะคะ ปักขึ้นมาตำแหน่งที่ต้องการมีปม วางสลึงลงกับพื้น เอาไหมพันปลายเข็มสามรอบนะคะ แล้วก็ปักลงที่ตำแหน่งใกล้ๆเดิมนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเอานิ้วโป้งมือซ้ายนะคะ กดไหมไว้ แล้วค่อยดึงเข็มนะคะ ให้ทะลุผ่านผ้าค่ะ เป็นปม French knot ค่ะ ส่วนตัวกิ่งนะคะ เราก็คือทำง่ายๆเลยนะคะ โดยการปักนะคะ เป็นเส้น stitch เส้นเดียวเลยนะคะ เป็นกิ่งหนึ่งกิ่งค่ะ อันนี้ก็คือ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกิ่ง กิ่งซ้ายกิ่งขวาทำเหมือนกันเลยค่ะ หนึ่งเส้น stitch เท่านั้นค่ะ ปักขึ้นนะคะ แล้วก็ปักลงค่ะ ส่วนลายจุ๋มจิ๋วอื่นๆนะคะ ก็คือใช้เทคนิค Satin Stitch ทั้งหมดเลยนะคะ แต่จริงๆ ใครอยากลองเทคนิคอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการปักโซ่ การปักปมก็คือลองได้เลยนะคะ เพื่อผลงานที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำปมข้างหลังอีกวิธีให้ดูนะคะ ก็คือเรานะคะพลิกสะดึงแล้วก็เอาเข็มนะคะ สอดเข้าไปในไหม แล้วก็เอาไหมนะคะ พันปลายเข็มสามรอบคล้ายทำ French Knot ค่ะ แล้วก็ดึงเข็มจนสุดค่ะ ก็จะเกิดเป็นปมหลังผ้าวิธีนี้เราสะดวกแล้วรู้สึกว่าทำได้เร็วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ผลงานเป็นคำว่า Happy Birthday ค่ะ ก็สามารถที่เอาสะดึงออกได้เลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะจะรอให้หมึกล่องหนระเหยก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปซักเอาหมึกออกก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะผลงานเสร็จของเราค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนปักของเรานะคะ ก็คือบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ เนื้อหาเข้มข้นมากนะคะ ทั้งปักตัวอักษรทั้งปักดอกไม้นะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ส่วนถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์นะคะ สามารถสั่งซื้อชุดอุปกรณ์งานปักผ้ารวมทั้งลายนะคะ อย่างเช่นลาย Happy Birthday อันนี้นะคะ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at Wander Warehouse นะคะ ทักมาได้นะคะ เราแปะลิงก์อยู่ใน description box ด้านล่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะชอบงานฝีมืออยากดูคลิปสอนปักหรือว่าอยากได้คลิปสอนปักแบบไหน คอมเมนต์ได้ติดตามพวกเราได้นะคะ ทั้งช่องทาง ไอ จี Facebook แล้วก็ YouTube Channel Wander Warehouse นะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากให้กำลังใจพวกเรานะคะ โดยการกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามค่ะ
Wander Warehouse.